สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารฝรั่งกันนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าป้าเล็กจะทำสำเร็จไหม วันนี้ลูกอยากกินสปาเกตตี้นะคะ เราก็มีนะคะสปาเกตตี้มาทำให้ลูกกินค่ะ วัตถุดิบชิ้นแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ วิธีการทำนะคะ เพื่อนๆไม่ยากนะคะ ก็ทำตามข้างหลังเลยค่ะ น้ำ1 ลิตรก็คือน้ำ1 ขวดนะคะ เราก็วัดจากขวดเลยค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้10 กรัม แล้วก็กะเอาเลยค่ะ แล้วก็ต้มนาน10 นาทีนะคะ ส่วนวัตถุดิบตัวอื่นๆ เราก็มาดูกันเลยนะคะ วันนี้ของเราจะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ กับสปาเกตตี้กะเพราทะเล เดี๋ยวเราจะทำเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็ กุ้งค่ะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก เป็นส่วนของหางปลาหมึกยักษ์นะคะ กิโลละ100 บาทค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่ป้าเล็กทำไว้แล้วนะคะ คือปลาหมึกตัวนี้ ทำออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ ลวดลายก็ตามใจปรารถนาของเราเลยค่ะ ถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ ลายแบบนี้นะคะ ไปดูได้ในคลิปของป้าเล็กนะคะ คลิปช็อตนะ เพิ่มมูลค่าปลาหมึกนะคะ ป้าเล็กมีคลิปให้ดูนะ หอยแมลงภู่ค่ะ กระชาย พริกซอย ข้าวโพดอ่อน ใบโหระพานะคะ พริก กระเทียมรากผักชี อันนี้เราจะตามรวมกันนะคะ 3 อย่างนี้เนาะ พริก กระเทียม รากผักชีค่ะ ของป้าเล็กจะขาดพริกไทยอ่อนนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่ามัน ไม่มีเราก็ไม่ใส่ค่ะ แต่ถ้ามีก็ใส่นะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาตินะคะ พริกไทยอ่อน ส่วนเครื่องปรุงก็จะเหมือนเดิมนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลา ขาประจำนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนะคะ เกลือนี่เดี๋ยวจะเอาใส่ ในน้ำที่เราต้มนะคะ เราจะต้มเส้นก่อนเนาะ อันดับแรกเราก็ไปต้มเส้นกันก่อนเลยนะคะเงอะเงอะงะงะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าป้าเล็กทำครั้งแรกค่ะ ของการทำสปาเกตตี้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะป้าเล็กก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ค่ะ 10 กรัมต่อ1จานนะคะ ก็กะกะเอาเนาะ ไม่รู้แค่ไหน ขี้เกียจไปหาตาชั่งมาชั่ง ทีนี้จะทำ2จานนะคะ ก็จะต้มเส้นทีเดียวเลยค่ะ เขาให้เราต้มไว้10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอเส้นสปาเกตตี้สุกเราก็มาทำทางนี้รอเลยนะคะตำนะคะ พริกกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำส่วนของผัดขี้เมาก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำพอหยาบๆนะคะ ในระหว่างการรอเส้นสุกนะคะ เราก็จะมาผัดหน้ารอเลยนะคะ เพราะว่าก็ต้มไปได้ 7-8 นาทีแล้วนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ ในส่วนนี้เราจะมาทำในส่วนของขี้เมากันก่อนนะคะ ข้าวโพดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ กระชายค่ะ พริกนะคะ น้ำค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะ โอ้โอเยอะไปนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กขอ เทออกนิดนึง ซอสหอยประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ ใบโหระพาใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ใบโหระพา ใส่ไปได้เลยนะคะ ชิมนะคะ เพิ่มน้ำปลาค่ะ โอเค พอดีแล้วนะคะ เส้นสปาเกตตี้ก็ครบ10 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กจะตักออกนะคะ เขาบอกว่าให้เอาใส่น้ำเย็นนะคะ ตักออกแล้ว เส้นสปาเกตตี้นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เทน้ำออกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำมันนะคะ เขาบอกให้ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็คลุกเคล้าเพื่อเส้นของเราจะได้ไม่ติดกันเวลาเย็น ประมาณนั้นนะคะ ทำตามสูตรเป๊ะๆนะคะ ไม่เคยต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เคยต้มแต่มักกะโรนีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลุกน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาลงกระทะนะคะ หนึ่งที่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในน้ำซอสของเรานะคะ จะได้เข้านะคะ ถ้าเราเอาไปกองไว้สวยๆ เกรงว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ มันไม่ได้เข้ากับน้ำซอส ขอเอาลงมาคลุกนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อย วับ ชุบ ว้าว น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้ามีพริกไทยอ่อนนี่แจ่มเลยนะคะ